สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนนะครับ พบกับผมนายมาสเตอร์นะครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Swordsman Online นะครับผม มา อย่างแรกนี่เราต้องอ่าล็อกอินเข้าไปก่อนนะครับ ก็รู้สึกว่าเกมนี้จะเป็นอ่าเขาเรียกว่าเป็นให้ใส่อีเมลนะครับ ต่อไปแล้วก็ใส่ password เข้าไปนะครับ โอเคครับ พอเข้ามาถึงหน้านี้นะครับ ก็จะเป็นอ่าหน้าสร้างตัวละครนั่นเอง ซึ่งผมครับ เพิ่งเคยเข้ามาครับ ยังไม่เคยสร้างเลย เราจะมาสร้างกันสดๆเลยครับ ว่าจะเป็นยังไง นี่เป็น first playing ของผมนะ คือเล่นครั้งแรกนะครับ ผมมาก็จะมีอะไรเนี่ย ตั้งค่าร่างกายขั้นขั้นสูง อ๋อ จะมีปรับศีรษะอะไรประมาณนี้นะฮะ เฮ้ย เดี๋ยวอันนี้คืออะไร อ๋อ สร้างแบบสุ่ม สร้างแบบสุ่มได้ด้วย ไม่เอา เดี๋ยวเราจะแต่งเองนะฮะ ศีรษะนี่ขึ้นโอเคประมาณนี้แล้วกันนะฮะ ต่อไปครับ เรามาเลือกทรงผมกันดีกว่าฮะ ทรงผมนี่ผม โอ้เท่เหมือนกันนะเนี่ยแต่ละทรง อันนี้เหมือนเป็นแบบจีนจ๋าเลยอะ เอาเราแบบนี้ดีกว่าฮะ แบบนี้เท่ดี ได้ใจ อันนี้สีผมเหรอฮะ โอ้สีดำ เอ้ยไม่เอาดิ เอาสีน้ำตาล สีเข้มๆหน่อย น้ำตาล น้ำตาล โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ต่อไปครับเลือกใบหน้าฮะ เอาเอาแบบนี้ดีกว่า หล่อละ สีผิวก็ <laughs> อันนี้ก็ดำไป โอเค ประมาณนี้แล้วกัน อันนี้ลักษณะคิ้ว <laughs> เฮ้ย อันนี้คิ้วดุ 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 เอาคิ้วดุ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 ดีกว่า สีคิ้ว สีคิ้วนี่เป็นอ่าอำเภอหนึ่งของจังหวัดนครราชสีมาได้ป่ะ อ่าอันนั้น อันนั้น อันนั้นคนละสีคิ้วกันแล้วนะฮะ จมูกปากนะครับ จมูก เดี๋ยวเราต้องดูแนวนี้ฮะ นี่ปากนี่ต้องเล็กๆครับ ปากนี่จมูกหน่อยฮะ โอเค ลักษณะ โอ้โห เฮ้ย เขาค่อนข้างละเอียดนะเนี่ย มีเส้นหน้าผาก เหมือนแบบ เออ ละเอียดใช้ได้ครับ โอเค มาถึงนี่แล้วฮะ ไฮไลท์ของเราเลย อื้อหือ เหมือนเป็นแบบผู้ทรงความรู้นะฮะ ผมชอบอันนี้ฮะ แบบดูเหมือนแบบแบบเข้าป่าไปฝึกวิชามาอะไรอย่างนี้นะฮะ โอ้โห ผมว่าอันนี้มันเจ๋งดี โอเค นี่จะเป็น น่าจะเป็นการตั้งชื่อนะฮะ เอ่อ ตั้งชื่อแบบบ่งบอกความเป็นตัวเองครับ นี่ฮะ เจเองครับ ไง ได้รับความนิยมมาก มีคนแย่งไปแล้ว อะไร เจเองครับ ศูนย์ศูนย์เจ็ด โอเค จะมีใครแย่งเราไหม มีคนแย่งไปแล้วเหรอ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เขาให้ตั้งเป็นเฉพาะภาษาอังกฤษปะเนี่ย เดี๋ยวผมลอง มาสเตอร์นะจ๊ะ โอ้โหได้ครับสงสัยเขาให้ตั้งเป็นภาษาอังกฤษ <laughs> ไอ้ผมนี่ก็ไปตั้งภาษาไทย ระบบเขาก็บอกว่าประมาณว่ามีคนแย่งไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยโอเคเราไปเข้าไปดูในเกมกันเลยครับผม
天下风云出我辈，一入江湖
เพียงย่างเข้าส
岁
ู่
月催。
ยุทธจักร คืนวันช่างเล่า
黄图霸业谈笑中，
ช่างเร่งเร้า
不胜人生
แย้มยิ้มพิชิตการใหม่
一场
นี่ผมกำลังอ่านตามมะเนี่ยผมกำลังอ่านครับ
醉。天下武林仇杀不断，
อันนี้เหมือนจะเป็น cutscene ก่อนเข้าสู่เกมนะครับผม
十大门派龙争虎斗，
ก็จะมีคนออกมาพูดนะฮะเหมือนน่าจะเป็น
正邪两道势成水火，
ประวัติของเกมนี้อะไรหรือเปล่านะฮะอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะผม
江湖掀起一片腥风血雨。看各路英雄谁主浮沉，
เฉียงกงจงจิงจงชอย
千秋万载，
เชียงฉิวช่างช่วย
一统
ยี่จง
江湖。
<laughs> เสียงเสียงพี่ก็ดูจริงจังมากนะเอาละครับมาแล้วเฮ้ยจะนี่ตัวเราเฮ้ยตัวเราโอ้โคตรเท่ฝึกวิชาไว้นี่โอ้โหอย่างเท่นี่ฝึกอยู่โอ้โหเอฟเฟกต์ค่อนข้างสวยงามนะฮะนี่กระโดดตีลังกาเออถีบโอ้โหนี่ใช้ได้ฮะใช้ได้ฟูที่แท้เจ้าอยู่นี่เองไม่ดีแล้วไม่ดีแล้ว
村子里出事了，村长爷爷叫你赶紧回来。
ที่บ้านเกิดเรื่องแล้ว ท่านปู่บอกให้เจ้ารีบกลับไปเอาเลยครับดูเหมือนว่าเจ้าเด็กคนนี้อันนี้คืออะไรเอ่ยรูปแบบการบังคับให้มีเลือกสามแบบคือคลิกที่รูปอธิบายอ๋อเราคลิกแบบแรกสาธิตดูสิคืออะไรเอ่ยเดินไปหาแล้วคลิกเมาส์ที่ เอ็น พี ซี อันนี้เป็นน่าจะเป็นระบบสอนก่อนนะฮะเป้าหมายในยุทธจักรคลื่นลมกำลังก่อตัวขึ้นอย่างเงียบๆในขณะที่หมู่บ้านกระบี่เดียวดายอ๋อนี่เป็นหมู่บ้านกระบี่เดียวดายอ่ะเนี่ยโอเคโอเคครับไม่ดีแล้วแหละคลิกตำแหน่งตอนนี้เรากำลังวิ่งไปแล้วฮะตอนนี้ระบบอะไรก็ยังไม่รู้มากฮะคืออะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้รู้สึกว่านี่ครับมาแล้วศัตรูของเราทำการควบคุมอ่ะคลิกขวาเหรอนี่ตีตีทุบทุบเขาให้ทุบเขาให้นี่แน่อ๋อคือระบบไกด์ตรงนี้ครับถ้าเกิดเราคลิกปุ๊บแล้วมันจะระบบจะวิ่งไปอ่าทำ damage หรือว่าโจมตีให้อัตโนมัติเลยนะฮะคือเราไม่ต้องมาวิ่งมาคลิกอะไรให้มันวุ่นวายฮะเห็นไหมเขาจะตีให้เองเลยโอเคระบบนี้ทำให้เราเล่นง่ายขึ้นมากพอสมควรครับเคลียร์ quest นี้ให้เสร็จกันเถอะนี่นะทุบโอ้โหเรานี่ใช้ฝ่ามือเขาใช้ดาบโอ้โหเหมือนจะเฟี้ยวนะฮะก็คือระบบ quest นี่จะมีอ่าเขาเรียกว่าตัวหนังสือที่เน้นไว้ให้ตัวหนังสือที่ขีดเส้นเนี่ยฮะที่อยู่มุมหน้าจอก็คือเราคลิกปุ๊บเขาจะวิ่งไปหาที่ quest ให้เลยนะฮะที่ส่ง quest นะครับก็ค่อนข้างสะดวกมากๆฮะตอนนี้คนในหมู่บ้านกำลังบวกกันอย่างเมามันเลยฮะสวัสดีครับเจ้ามาพอดีเลยหมู่บ้านกำลังเกิดภัยพิบัติกระบี่เหล็กเล่มนี้เจ้าพกติดตัวไว้อ๋อให้กระบี่อะโอเคเราจะไม่อ่านพูดพร่ำทำเพลงนะฮะยังครับตอนนี้หลบหลบซ่อนที่ด้านหลังห้องตอนนี้เราไปก่อนฮะเฮ้ยหลบหลบเฮ้ยเราก็สู้ไหวนี่หว่าจะหลบทำไมเนี่ยเอาแล้วเว้ยหัวหน้าหมู่บ้านเฮ้ย แย่แล้วรีบคุ้มครองทั้งหัวหน้าหมู่บ้านเร็ว อือหือ เอาไว้ เฮ้อ
你就是这孤剑村的村长吧？
เจ้าคือหัวหน้าหมู่บ้านกระบี่ใช่หรือไม่
我们再找一把剑，
พวกข้ากำลังตามหากระบี่เล่มหนึ่งอยู่เจ้ารู้ใช่ไหมว่ามันอยู่ที่ไหน
一定知道在哪。我不知道什么剑，就算知道，
อ๋ออยู่ที่เรานะครับ ไม่บอกคนชั่วอย่างเจ้าแน่นอน
也不会告诉你们这群杀人放火的强盗。
โอเค หัวหน้าหมู่บ้านเรา
是吗？那我就杀了你，
งั้นจัดการเจ้าซะเดี๋ยวพวกข้าหาเองก็ได้
我们自己找。休想动村长！
นี่ โอ้โห โอ้โห เก่งเกินไปแล้ว โอ้โหห้าคน
今日不留活口。
เจ้าต้องตายวันนี้แหละ เออ โอ้โห
嗯，
หัวหน้าหมู่บ้าน
给我搜那边，
เฮ้ย
一个都不能放跑了。
คนในชั่วอย่าปล่อยให้เขาเห็น เฮ้ย มันเห็นเราปะเนี่ย ออกจากสถานที่นี้ก่อนฮะ อืมมันเห็นเราปะเนี่ย เราจ้ำก่อนแล้ว วิ่งไปแล้ว โอ้โห เริ่มต้น เริ่มต้นได้ค่อนข้างดีฮะ ตื่นเต้น น่า น่าสนใจดีฮะ เฮ้ยเฮ้ยอย่า อย่าพึ่งดิ อย่าพึ่ง เราวิ่งอยู่ วิ่งอยู่ วิ่งอยู่ อย่ามายุ่งกับเรา โอ้โห มัน มันตามล่าเราเยอะมากๆฮะ ไม่ทันข้าหรอก <laughs> เอาเดี๋ยวดิ เดี๋ยวดิ เดี๋ยวดิ วิ่งไปต่อสิลูกเอ้ย โอ้โห ตอนนี้ครับ มีคนอ้อ เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเก่ง เราเจอกัน ตอนนี้ยังไม่เก่ง เอาแล้วครับ แหก แหก ข้ามันใจมันหนีไปได้ เฮ้อ โอ้โห โดนผลัก <laughs> หัวเราะมีขำเว้ย
谁也别动手，
ใครก็ห้ามลงมือข้าจะจัดการด้วยตัวเอง
我要亲自。
โอ้โห ไอ้หัวหน้าคนนี้เข้มจริงๆ เฮ้ย ใครเนี่ย
来者何人？
เจ้าเป็นใคร
华山派大弟子
ข้าเป็นศิษย์สำนักหัวซาน
令狐冲。
เล่งหูซง เออ ตอนนี้เราไปหวันแล้ว <laughs> เฮ้ย เฮ้ย หลับอย่างนี้เลยเหรอ คลิกปุ่มสนทนากับ อะไรเนี่ย คนรอบข้างเพื่อรับภารกิจ
在下乃是令狐冲，华山派门下不长精气。
โอเครับภารกิจก่อน เริ่มต้นเนื้อเรื่องได้ค่อนข้างน่าสนใจครับ
深则蓄，蓄则生，深则下，下则定，
กดแซด ค้างไว้เป็นเวลาสองวิจะเป็นการ
定则固，固则猛。
เบ่งลมปราณเหรอ ดูฮะ โห หน้าตานี่เหมือนซุปเปอร์ไซย่า ยังไงอย่างนั้นเลย โอเคเสร็จภารกิจนะฮะ
身体可还有所不适？
level up เลยเหรอเนี่ย โอ้ ใช้ได้ ใช้ได้ มุ่งหน้าไปที่ห้องโถงลมเตี้ยม เพื่อเอาเหล้าอ่ะ โอ้โห ผมมานี่จะโชว์การ เมาเหล้าเลยเหรอ นี่ไง อุ้ย โอ้โห มันเป็นประตูลับด้วย เท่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  มาเอาเหล้าครับ สะสมตัวละครเข้าไป ปุ่มลัดขึ้นมากด R โอเค ก็คือกด R นะครับ เหมือนเป็นคีย์ลัดนะฮะ แล้วคลิกไหเหล้าเพื่อย้ายสุรา เอาไอ้นี่ทำไม เอ้ย นาย ให้เราช่วยเปล่า อาการหนักแล้วนายเนี่ย ยังไง ทำไมนายขึ้นไปทำอะไร เราขึ้นไปด้วยได้ไหม คือเขาต้อง คือ คือเขาทำอะไรครับ เออ นายครับ นาย เป็นไร ทำไงวะ <laughs> ทำไงวะ ทำไร ทำไร <laughs> ทำไงวะ <laughs> คือเขาคิดว่าให้เอาเหล้าขึ้นมาไว้บนนี้เหรอฮะคือจริงๆผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขาให้ถือเหล้าไปไหนสหาย เจ้าทำอะไร <laughs> สหาย สหายเราไม่ตอบอะครับสงสัยตอนนี้กำลังไปดูไกด์อยู่นะฮะสหายเรานิ่งไปเลยฮะโอ้ทักไม่ตอบเดี๋ยวนี้ค่อนข้างหยิ่งนะครับวางไหอ๋อเขาต้องการวางไหนายก็พิมพ์ว่าวางไหครับ ลองดู ลองดู <laughs> มันจะเชื่อเราวะเนี่ย นายทำก่อนดิ ไม่ นายอะลองก่อน <laughs> ให้พ่ออะไรครับโอ้ไปดีกว่า <laughs> ไปก็ได้ เชอะ <laughs> มันโหดกับเราจังวะเนี่ย ไปดีกว่าไม่อยากยุ่งแล้วคือจริงๆแล้วเราต้องเอาไหมาส่งที่คนนี้ <laughs> แต่ไอ้นั่นมันคิดว่าต้องเอาไหไปวางไว้ <laughs> โอเค เจ้านายครับเรามาส่งแล้วครับ เอาไปครับเอาไปกิน โอเคเสร็จภารกิจเรียบร้อยครับโอ้โห เท่ตอนที่เราทำภารกิจเสร็จมีแสงสีทองขึ้นรอบตัวนี่ ค่อนข้างดูดีมีออร่านะฮะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราแวะไปบอกเพื่อนเราก่อนฮะไอ้ที่เรามันกำลังจะวางไหครับ <laughs> นี่ นี่นาย นายต้อง เอาเหล้าไปส่ง คนที่รับ quest นะ นายต้องเอาเหล้าไปส่งคนที่รับ quest <laughs> มันจะเอาเหล้ามาวางตรงนี้เฮ้อนี่เราแบบเป็นคนดีไงเราไปส่ง คนไหน คนนี้ <laughs> คนนี้คนไหน <laughs> มาเร็วๆวิ่งดิเอ๋เอ๋วิ่งดิเดินจ้าจริง <laughs> โอเคเราไปทำภารกิจของเราดีกว่าฮะเราจะไม่กวนคนนี้แล้วฮะเราต้องวิ่งไปครับตามภารกิจฮะก็มีระบบไกด์นำทางแบบนี้เราค่อนข้างสบายฮะ <laughs> ผมมาก็มีคน มีคนให้เราเกลียน <laughs> โอเค อ้าวสวัสดีครับเอา quest มาส่งแล้วครับผมเอาได้เลือดกับได้มานาฮะ
找到那家伙了吗？
ขึ้นข้างๆร้านรถม้าขึ้นรถม้านะฮะตอนนี้เราจะขึ้นรถม้าแล้วไปแล้วครับผมอือรู้สึกว่าจะไปเองเลยนะโอเคโอ้โหดูดูท่านั่ง เขามีให้นั่งดีๆข้างในไม่นั่ง เฮ้ย cutscene เว้ยเฮ้ย ไอ้นี่นี่หวะเฮ้ย
我正找你呢，受死！
กำลังตามหาเจ้าอยู่พอดีเลยเตรียมตัวตายเฮ้ยจะหนีหลบได้เว้ยนี่เออโดนถีบเฮ้ย
结束了。
ตายซะเฮ้ยมีคนช่วยเว้ย
江湖上名声显赫的嵩山派，不会要做当街杀人这种歹事。
สำนักสงสาร ไม่ทำเรื่องต่ำซามฆ่าคนข้างถนนจริงไหม
哼，
เนาะไอ้นี่มันเป็นคนมีชื่อเสียงนะฮะ
这件事
ข้าไม่จบแค่นี้แน่
没完呢。
อ้าวแล้วเว้ยไอ้นี่เหมือนจะมีส่วนตัวกับเรานะฮะเหมือนจะมีอะไรส่วนตัวกับเรา นี่ครับคนนี้เขาช่วยชีวิตเราเราต้องคุยกับเขาแล้วฮะเสร็จแล้วส่ง quest นะครับแล้วก็รับ quest ใหม่นะฮะ รับ quest ใหม่เพิ่มครับเยี่ยมผู้อาวุโสสิบสำนักใหญ่ แล้วเลือกเข้าสำนักหนึ่งมีให้เข้าสำนักสิบสำนักผมจะเลือกอะไรดีอะส่วนตัวแล้วผมรู้จักแค่ว่าเส้าหลินนะเส้าหลินดีกว่าผมรู้จักแต่เส้าหลินครับเราก็ไปเส้าหลินเนี่ยงอใบเส้าหลินนี่ไงเส้าหลินมาดิ ชื่ออะไรฟางเชิงฟางเชิงเอาครับน่าสนใจฮะเข้าเลยฮะ ตอนนี้ครับเข้าร่วมสำนักวัดเส้าหลินไปที่เรียบร้อยฮะในกระบองด้วยโอ้โหเด็ดเด็ดเด็ด
心怀慈悲，
ไหนไหนไหนกระบองกระบอง
以禅入。
ใส่สิเย็ดเคผมนึกว่าซุนหงอคงโอ้โห ตอนนี้รู้สึกว่าจะมี quest ขึ้นมาตรงนี้หรือเปล่า แจ้งจากระบบขอท่านเป็นเพื่อนอ้าว อ้าวยอมรับครับแหมเรานี่เสน่ห์แรงเหมือนกันนะเนี่ยผมมาปุ๊บมีคนขอเป็นเพื่อนเลยนะฮะอ๋อตอนนี้เขา set skill มาให้เราเลยนะฮะก็คือสาม สาม สาม skill นี้ เพิ่มพลังป้องกันอ่าราชสีห์คำรามให้ศัตรูหวาดกลัวลดพลังโจมตี เพิ่มพลังโจมตีให้ตนเองโอเค เข้าสู่เขตเนื้อเรื่องครับ
想知道更多孤剑村的事情，
ชงกังชงเก่งชงชัง
有胆就随左某来吧。
ตามมันไปครับ เอาเว้ย งานนี้ต้องมีเคลียร์กันหน่อย นายคิดจะฆ่าเราใช่เปล่าสงสัยเราได้เคลียร์กันหนักๆแล้วฮะเราได้กระบองมาแล้วมีหยุดรอมีหยุดรออย่างนี้ต้องบวกก็แหละจังหวะนี้ ว่าไงอ่ะ
十大门派教出来的弟子，是水货还是英才？
เอา เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ย
让我的手下来商量商量。
ต้องบวกแล้วต้องบวกแล้วเอาสิเอาสิ เดี๋ยวนะผมผมรู้สึกว่านี่มันมันปรับปรับตรงนี้ได้ฮะโอเคเข้าใจแล้วฮะ คือผมก็กดผิดตั้งนานนะคือเราสามารถกด control นะฮะ เป็น
果然有些门道。
เฮ้ยมาเพิ่มว่ะมาเพิ่มว่ะ
第二队上。
มาดิมาดิ นี่โหเป็น skill หมูได้เลยนะเนี่ยเฮ้ยนี่ไง มันหวดทีละหลายคนได้ปะเฮ้ยเฮ้ย หวดเข้าให้หวดเข้าให้ โอ้ยอย่าลุมดิอย่าลุมดิ เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิหาหาพื้นที่ฟาดกระบองเข้าให้นี่มาหลายคนเหรอไปเรียกหัวหน้ามาเลยต้องการสู้กับหัวหน้าไม่ต้องไม่ต้องการสู้กับพวกลูกกระจอกมาดิมาดินี่แน่นี่แน่พวกลูกกระจอกไอ้พวกริ้วล้อพวกริ้วล้อไปหมดเลยนะไปหมดเลยนะนี่แน่ฟาดเข้าให้
别得意，可敢再与左某比比脚力？
ฮ่าฮ่า ไงล่ะ ตามมันไปฮะ ก็คือกด control นะฮะคืออันนี้เป็น first playing ของผมนะฮะอย่างที่ผมบอกก็คือระบบอะไรก็ต้องเรียนรู้ไปด้วยกันนะฮะ ข้ามสิ่งกีดขวาง ว่าไง นายคิดจะฆ่าเราเหรอเพื่อน เฮ้ยโอ้โหกระโดดข้ามไปว่ะ นี่มีกวักมือเฮ้ย คิดว่าเราทำไม่เป็นนะ กด R เอาเว้ย กระโดดนี่ไงนี่ไงโอ้โหแฟนตาติด ไปไปสิโอ้โห เยดโดขี่กระบองได้เลยมั้งเนี่ย ขี่กระบองได้ขี่ไปแล้วนะฮะ เอาเว้ย เป็นไงล่ะ ถูกตามมาขนาดนี้แล้ว เฮ้ย ย่าโอ้โหกระโดดมาแบบนี้ชีวิตจริงนี่ขาหักไปแล้ว โอ้โหกระโดดมาแบบนี้ บัตจี้จัมยังไม่กล้ากระโดดเลยเอาจริงๆ <laughs> ไปตามมันไป กูซานตอนนี้อยู่กูซานนะฮะ เฮ้ยพวกนี้ใครเนี่ยโอ้ยพวกเวลสูงนี่นะเฮ้ยสวัสดีเพื่อน เป็นเพื่อนกันไหมขอเงินหน่อย <laughs> จัดการนักรบฟูจิอ่ะมาเนี่ยมาฟูจิมา อ่ะกดผิดกดผิดจะกดคิว ไอ้ฟาดโดยกระบองเข้าให้ จัดการห้าตัวนะฮะ คือเรามาจัดการในพวกริ้วล้อพวกนี้เสร็จเราก็วิ่งไปส่ง quest นะครับ รับรางวัลภารกิจโอเคเสร็จแล้ว ภารกิจต่อไปอะไรเอ่ย เขาใช้แล้วเราก็ทำครับ ไม่งั้นถ้าเราไม่ทำเราก็ไม่ได้เวลฮะต้องทนนะ เฮ้ย เข้าสู่เนื้อเรื่องแล้วเว้ย
该夸你有胆色，还是该说你不知天高地厚呢？
นี่ไอ้จั่วถิงไอ้นี่แหละจั่วถิง ต่อสู้ชนะจั่วถิง
出招吧！
มาดิจั่วถิงดิ ได้ข่าวว่าฮอตอ่ะ ได้ข่าวว่าเก่งอ่ะจั่วถิงนี่ไงทุบเขาให้ เอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่ง มา นี่เจ๋งอ่ะจั่วถิงอุ้ยไม่ธรรมดาเหมือนกันเว้ยจั่วถิง จั่วถิงมัน มันไม่ธรรมดาเว้ยนี่ไง วัดเลยวัดเลยจะงัดเหรอจั่วถิง ตอนแรกอะตอนที่เราไม่มีสำนักนายจะงัดกับเราตอนนั้นเรายังไม่พร้อมแต่ตอนนี้เราพร้อมแล้วจั่วถิง นายมางัดกับเราอะนายคิดว่านายแน่มาจากไหนโอ้ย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 อ๋อ spacebar อ๋อมีการแก้เฮ้ยนี่ไงกระบองตีหมาวิชากระบองตีหมาตีหมา จั่วถิงจั่วถิงจั่วถิง นี่ไงหุย มีหัวเราะเว้ย
长进不小啊，小毛孩，
วรยุทธ์ก้าวหน้าขึ้นมากเจ้าเด็กน้อย
再爬上一斗呢！
ไม่เก่งหรอกสู้กันอีกครั้งไว้
可恶，休走！
เฮ้ยวัดว่ะวัดว่ะ โอ้โหแฟนตาซีฮะค่อนข้างเหมือนหนังจีนสมจริงจริงๆฮะว่าอะไรตามกันแล้วครับผมจังหวะนี้มีมีกระโดดขึ้นข้างบน จะหนีไปไหน <laughs> เฮ้ยแม่งมีคนซ้อนว่ะโดนโดนดักซื้อฮะมีคนซ้อน อ่า ตกมาอย่างนี้ไส้ไม่แตกก็บนแล้วมั้งเนี่ย โอเค ยังไงก็คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าใครสนใจก็มาเล่นกันได้เยอะๆนะครับสำหรับเกม Swordsman Online นั่นเองนะครับผมส่วนผมขอลาไปก่อนนะขอเก็บเวลก่อนโอ้โหเนี่ยมีให้ค่าเพียบเลยนะฮะ ก็สวัสดีคุณผู้ชมครับบ๊ายบายแล้วเจอกันวู้
ถ้าอยากรู้ลึก รู้จริง รู้แบบข้อมูลอัดแน่นเนี่ย ก็ไปที่เว็บนี้เลย ไลน์ เก็ต ริช ดอท โอ เอส ดอท ซี โอ ดอท ที เอช
วันนี้คุณสามารถติดตามเว็บไซต์เกมคุณภาพระดับโลก ครอบคลุมทั้งจักรวาล Online Station ชั่นชั่นชั่นผ่านทางมือถือได้แล้วนะ ดับเบิลยู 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 ดอท โอ เอส ดอท ซี โอ ดอท ที เอช